กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ อยู่กับผมเอง ไอ้ลุงตู่ไม่ใช่คนรัก KFC วันนี้เรามาเล่นเกมนี้นะครับ อะไรอ่ะเราเป็นแค่ไก่นะ เงินกูทำไมมันเป็นแบบนี้วะขอไปดูเงินหน่อยสิ เงินมีอยู่เท่าไหร่ ฮะ ที่จริงผมมาเล่นของปลอมนะครับ นี่มันเป็น อะไรอ่ะ มนุษย์นะปูรับแบบมอดผมโหลดมอดแบบเงินไม่จำกัดมา <coughs> เนี่ยผมพอดีผมจะเอาไก่ไซตามะไปสู้หน่อย ที่จริงผมจะอัดนานแล้วเลยแต่ไม่รู้ว่ามันอัดยังไง อุ๊ย น้ำหกไปแล้ว เหี้ย เห็นหกดิขี้โม้ ผมตายแน่เลยอะท่านผู้ชม บูกู น้ำใส่เหลือเกิน แม่ ที่จริง ที่มุ้ย ไก่ตัวนี้แม่ต้องคอยมาตาย วันนี้เราจะฟาร์มให้แบบ อัพไอ้ไก่ไซตามะเลเวล 8เราจะเล่นตั้งแต่เลเวล48ไปถึงเลเวล56เลยทุกคน เพราะว่าไก่ไซตามะเนี่ยมันกินเลเวลไป8เลเวลเลยนะครับทุกคนแต่เป็นไก่ตัวอื่น ไก่โฮคาเงะไก่ ลาลิมโนะไก่กล้าม 100% ไก่กล้าม ไก่กล้าม 120% อะไรอย่างเงี้ยมันจะใช้ อะไรอะเลเวล เท่าไหร่อะ 999,999 โม เดี๋ยวคูณผมซื้อไปแล้ว ซัด ปูอีเมล โอเคโอเคโอเคไม่แล้วไม่แล้ว โอ้ย สู้เลยสู้ไอบอลจริง แค่กระโดดมาก็รู้แล้วว่าไอบอลจริง ถ้าใครอยากโหลดมอดนี้นะครับ ไปพิมพ์ดูใน Google ดู เพราะผมอะไรอะ ทิ้งลิงก์ไม่เป็นนะครับเป็นยูทูบเบอร์รุ่นใหม่ สร้าง ผม มาเล่น YouTube ตั้งแต่ปี 2020 แล้วอะ คอกแมนคอกแมน มอดนี้จะชื่อว่า โปรเกมไก่เงินไม่จำกัดนะครับ ผมไป search หาแล้ว อะ นี่เหรอ โอ้ยกระจอกกินตาย ขอบคุณที่อุดมการณ์นะครับคุณยายจ๋า สู้ๆไปซะ เนี่ยมันต้องการเลเวล56ตอนนี้เราอยู่ที่โอซาก้าแล้ว ค่ะ อาจจะ ผมลืมบอกไป เกมนี้ไม่มีโฆษณานะครับทุกคน เกมนี้ไม่มีโฆษณานะครับ อุ้ยเลเวล50ไม่ยุ่งดีกว่า มาสู้ที่ลาวานี่ อยู่ในภูเขาไฟ โอ้ my god ทุกคน แค่เลือดมันล้านเดียวอ่ะผมยังเอาชนะมันไม่ได้เลยอ่ะดูสิ ตุ๊บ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 964ทุกคนรู้ชะตากรรมแล้ว มามีลูตา เงินเดิมพันทั้งหมดของภรรยา ไก่ขาวมัน โอ้ ทุกคนนี่ผมบอกเลยนะ ผมลงมอดหรือไม่ลงมอดเนี่ยไก่ขาวมันมาตลอดเลยอะ ทุกคนลองย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมเคยลงมาก่อนหน้านี้ แบบไก่ขาวออกเยอะมาก อีป้าข้างบ้านอีกแล้ว อีป้าข้างบ้านต่อยให้ปากเหม็นเลย ไม่ตายไอ้เหี้ย อืด ไม่ตาย แค่ไก่แดงเรายังเอาชนะไม่ได้ เอ้ย ลิงไก่ไซย่าเราจะเอาชนะได้หรือไม่ไม่ได้ไอ้เสียควาย ไม่ด่าทุกคนนะครับด่าตัวเอง แม่มีการมองศพมองทองด้วย ใจสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทางเพลงนี้มาร้องไงวะ จ้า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 ดาดาบุงชองชอมบดบงเดเดราสุเวทดูบดพันเนมันดู เดราน ลีมาได้ชุมบนเฮียมาได้กูโจมีกาเอาชุม มาได้กากูบงเขีย ชีดาเอียจ้าเจ เนเนนะเจ โลในเกมหนึ่ง เธอเป็นเจ้าหญิงฉันไม่ใช่เจ้าชายอะไรวะเนี่ย ใครส่งอะไรมาเอ่ย โอเคโอเคโอเค พี่ไก่โอเกอร์ ขอกดหน่อยไหมครับ พี่เพิ่งมาเล่น chapter 1อ่ะไอ้เหี้ยคนอื่นก็ไป chapter 4กันหมดแล้ว พี่เพิ่ง chapter 1อยู่เลยอ่ะ เลเวล50ตอนนี้เราก็เท่าไหร่แล้วอุ้ยเงินรางวัล80,000เมื่อกี้60,000ให้เลยนะ ขอให้ พระเจ้าตาย อาเจ้าอุ้ย200,000ต่อย500,000 500,000อีดโอ้ย สักวันฉันจะกลับมาล้างแค้น สู้ออนไลน์สัก2 ครั้ง เอาไก่คุณป้าซิกดีกว่า อะไรวะเนี่ย เป็นคนลืมอีกแล้วทุกคน ไอ้นี่อีกแล้วมึงอีกแล้วนะไอ้เหี้ย ฮาสูเวตบุดพนิเมนตุบเดโร ฮันฮูลีอบเดชุมบนอี อามาดูโดนี่ กะอบุชิวะบุกาโดโอโปเช ชิงชาวเดียวจ้าเจ้าโอเดโดอุ้ย เลือดมันเหลือนิดเดียวแล้วทุกคนไอ้ยาขอสู้กับนายใหม่เซ่ ขอสู้ใหม่เซ่ขอสู้ใหม่ขอสู้ใหม่ โหขนาดไก่แดงเรายังเอาชนะไม่ได้เลยอ่ะไอ้ยา รอเลเวล20ก่อนเถอะแล้วฉันจะกลับมาล้างแค้นทุกตัว ไม่เอาลิงไก่ไซย่านะ ผมโดนทีเข็ดเลย โอ้ my god โอ้กูไม่ชนะเลยวันนี้ โอ้ ขออนุญาตพูดคำหยาบนะครับมันอดใจไม่ได้เลยอ่ะไอ้ยา ยังสกินเอฟว้าวว้าว It's just baby yeah Wow it's just baby yeah Ooh, I want to down, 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 down. Wow, it's just a baby, yeah. Ooh, I want to down, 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 down. Wow, it's just a baby. เงียบปากไปดีกว่า ทุกคนผมตายแน่เลยไอ้เหี้ยมัน โทษทีนะเพื่อนมันไม่ได้วัดกันที่แรงนะจ๊ะ แต่มันบอกฮ่าฮ่านะกูว้า เงียบ เงียบทำไม ไก่นึ่งมัน นึ่งมัดสักลวก งั้นผมขอเปิดรายการใหม่ ฟาร์มไก่ไซตามะเลเวล1ถึงเลเวล20ผมขอเปิดรายการ ไอไก่บ้า ผมขอเปิดรายการ EP 1ของ ฟาร์มไก่ไซตามะเลเวล1ถึงเลเวล20 The Series โอเค ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ผมขี้เกียจอ่านแล้ว โทรศัพท์ผมน่าจะเป็นโทรศัพท์หัวเว่ยนะครับ งั้นขอปิดรายการ ปิด EP แรกของฟาร์มไก่ไซตามะตั้งแต่เลเวล 1 ถึงเลเวล 20 ค่อยเจอกันใหม่ EP 2 บ๊ายบาย